โอ้ กระโดดลงสระเลยเหรอ บีมซื้อขนมอะไรมากินไหมเนี่ยฮะ
ไปซื้อดีเจ
ซื้ออะไรมามั่งครับ
ขนม
น้องดูน้องบีมไปโลตัสมาดูเขาไปซื้อขนมมามีปีโป้ มาวางเรียง มีปิงเกิล กันนี้ขนมขวดนม กุดหมดแล้วน้องบีมเขาดูด หมด
ชอบกินสีแดงกับสีส้มเลยเลือกห่อปีโป้ที่แบบสีแดงกับสีส้มเยอะ
อร่อย สีเขียวสีม่วงสีขาวน้องบีมไม่กินนะปีโป้อ่ะกินสีแดงสีส้ม
นี่แม่ใส่ตู้เย็นไว้เขาไปเอาออกมาจากตู้เย็นมาเรียงเต็มไปหมดเลย
แช่ไว้ให้เย็นก่อนไง แล้วน้องบีมกินอะไรลูก ขนมอะไรรู้ป่ะ ปิงเกิลสีแดง
ถึงมาทีเดียวไปของที
รส original อ่ะรสดั้งเดิม
ได้
อร่อยไหมครับ เพื่อนๆกินขนมกับน้องบีมไหมเพื่อนๆอยากกินอะไรถามเพื่อนๆสิ กินปีโป้หรือจะกินปิงเกิล หรือจะกินขนมขวดนม
นี่ดูจนหมดแล้วเนี่ย
แต่ตรงลูกอมมันหมดแล้วนะมีแต่ไอ้ผงๆอะข้างล่างอะส่วนมากปลาบาจะทิ้งไม่ให้เขากิน
ดูแต่เนี่ยลูกจุกนมเนี่ยหมด
นะ
เบบีให้เพื่อนดูที่ดูยังไง
ไหนดูดยังไงดูดให้เพื่อนดูนะ
ดูอย่างนั้นน่ะ
<laughs> นี่อ่ะมีสระน้ำด้วยไม่ได้ใส่น้ำหรอกเอาลงมาให้เขาเล่นให้เขานอนเล่น โอ้ กระโดดลงสระเลยเหรอ
แม่ เกิดสูง
ดูสูงเลยโอ้เก่งจริง
อ๋อโดดโชว์เพื่อนๆโดดโชว์เพื่อนๆทีหนึ่งแล้วก็ไปกินขนมต่อ ไปแล้วน้องบีม bye bye เพื่อนๆเร็ว bye bye